มีคนเคยบอกพวกผมพวกเมืองเนี้ยอยู่ยากถ้าไม่มีโอกาส <c oughs> ยิ่งอยู่ไม่ได้พวกเมึงพวกเมึงพวกเมึงอย่าได้คิดลองดีี่ะกูกูว่าเราเป็นเจ้าของที่นี่ได้เว้ยบอสไม่มีญาติเรื่องอย่างไม่มีใครรั้วบ,บอสตายด้วยนะ ต้องหาโอกาสไปเยี่ยมบอสหน่อยนะนะว่าที่พวกเราทำมันเสี่ยงเกินไปบบวะสม,มควันแม่งโดนโดนจับได้งังไงยิ่งอยากทำต,ตัวเป็นเด็กได้โวะงู<ม>ไงกูเบ็กูว่ามันมีวิธีใช้แอปนี้เว้ยปลายสายใช่ไหมแม่งไม่มีใครจับได้แน่นอนไอตีมึงอย่าเลี้ไปเก็บเหรียญใช่บอสจริงว่ะเนี่ยมากับเราอ่ะไม่กลัวเหรอกกลัวทำไมเก่นเลยต้องกลัวเนะ นี่เธอเป็นคนขับอะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหนีไปด้วยกันป่ะนี่ซีเรียสป่ะเนี่ยเราจะสร้างสถานการณ์ปันหัวคนเมืองนี้มีกันมึงอย่าลืมดิแม่งเป็นน้องสาวจอนนี่นะเว้ยให้เด็กพวกมึงมาเก็บเงินกูเนี่ยมันไม่แปลกไปหน่อยหรอวะพวกมึงคิดอะไรกันอยู่วะนี่มันผิดนะเว้พ่อมึงมาแล้วอยๆดูเยดูวะ ที่เนี่ยโอกาสพร้อมจะเป็นของทุกคนเสมอไม่พอโทมานะ Welcome home สวัสดีครับบอสยังไม่ลืมนัดเราวันนี้ใช่ไหมครับ